อย่างมันต้องครึ่งอ่ะ
กินกินเกินเกิน
เกินนี่
มึงพ่นทำไมฮะ มึงพ่นทำไมเขาให้มึงเกิน
ครึ่งขวดนี่ไม่ครึ่งเลย ครับ
ซื้อน้ำ ไปแกล้งมัน
ต้องซื้อกี่ขวดวะ
ก็ไปดูหลายๆน้ำอ่ะ
สองขวดก็ซื้อสอง
สีมันจะเนียนเปล่า
เปรี้ยวๆมันจะเปรี้ยวๆ
อย่าวางแผนอย่างดีเลย ว่าวางแผนเยอะกว่าคนอื่นด้วย
เลย ไม่มี เจ็บ
แต่จ่าไม่ปกติแล้วนะ
ไม่ปกติ มันอยากได้เจ็บๆเลยป่ะ
ใช่เหรอ
เออ จริงป่ะพี่
ไม่มี
แล้วก็อยู่ดีมันหิวน้ำอ่ะมันหิวน้ำแล้วก็ให้ให้มันแดก โตเลยแป๊บนึง
เราต้องหาวิธี
นี่อุปกรณ์นะครับ นี่น้ำส้มสายชูด้วยอสอหล่อ
ใส่เนียนๆเฮ้ยแล้วใส่ขวดไหนจำไม่ได้
โอ้โหเนี่ย
จำไม่ได้นะ
เดี๋ยวเรามาแจกแม่งเลย
นี่นะ
นี่ครับอันนี้
โออิชิ
เดี๋ยวค่อยแจกเรามันหิวน้ำค่อยแจก
มาเต็มเลยครับ
พูดง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนการล่อซื้อนะครับ คนแบกคงคลาสสิกสัส
อ่านี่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 อุปกรณ์ที่เราจะแกล้งมันนะครับ
จับเลี้ยง ใส่จับเลี้ยง สีเข้มๆหน่อย เนียนๆนี่นี่นี่โอ้ เดี๋ยวมันจะแดงไหน
อันอัน อยู่
หรอหรอ
ที่ไหนเนี่ย
อ๋อซื้อของกินอยู่
โอ้พี่ลงมาได้แล้วรถที่อยู่นี่พี่ไปซื้อของกินอะไรอ่ะ
ฮะ ลงมาจากไหนวะ รถใคร
รถที่จะจอดอยู่เนี่ย
อ่ะจอดอยู่ไหนอ่ะ
สามคอทอใช่ไหมสามคอถอหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง
อ๋อรถกูนี่หว่า <laughs> ผมแล้วกูซื้อของกินอยู่
ไอ้หมาที่ระวังดีๆนะพี่เขาแอบแอบอยู่แถวเนี้ย
แอบพี่อะไรกันจะไปแกล้งมึงไม่มีใครกล้าแกล้งมึงหรอก
เร็วๆแล้วพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับไป
โดนเร็วๆเดี๋ยวพี่ผมจะโดนแล้ว
โดนอะไร
โดนอะไรก็ได้ผมพร้อมหมดเลยพี่
นี่
มาพี่ผมรออยู่
อ่า
จ่าแม่
เปรี้ยวแล้วมือเปรี้ยว
ส้มนี่น้ำส้มสายชูผสมน้ำปลาครับ
หายไปเห็นปลายขวด
นี่ครับเด็ดสนิท
ใส่เพิ่มหน่อย
พอแล้ว เฮ้ยลอง แม่งกินทีกระจายเลยมีพุ่งอ่ะ มันยังมันยังดีใจอยู่จะได้กินน้ำ
สามขวดนะที่มีตัวผสมเดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
แห้งเลยอ่ะ จ่าดมใครบ้างครับเนี่ย
ผมจ่าดมสไลด์หน่อย
เบื่อหน้าจ่ายิบหาย
ผมมาครับร้อยยี่บางบอน
ผมปลายบางคอครับ
อันนี้จะมาทำอะไรครับนี่อยู่ตรงนครธนจะมาขโมยศพใช่ไหมครับ
ครับผม
ฮะ
ใช่ครับพี่
ติดร่างแหมาทำอะไรวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันก็ผมก็ไปแนะนำตัวก่อนนะ
โอเคครับคนที่เขาตึมตึมายสายสายสายอินเตอร์ลิน
ส
ชื่อมาครับ
วันนี้เรามาทำอะไร
มามาพิบัตินะพิบัติ
ไหนคนเนี่ย
เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเล่นอะไร
ใช่ครับพี่
ไม่เห็นสารไม่เห็นสอง
เสียบไม้
บางคน
ทำไม
เอาเอาใหม่เหรอเอาติดไม้กันเหรอ
อันนี้ทำอะไร
สมน้ำให้มันชิมไงแล้วก็ทายให้ถูกว่าว่าอะไรมั่ง
ฟอร์มเป็นวิธีใช่ไหม
ใช่ เราเราฟอร์มเป็นวิธีเอา
นี่โค
ผสม นี่นิดหน่อยๆให้มันชิมแต่ว่าทีเด็ดเราขวดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ทีเด็ดเราขวดไหนวะเนี่ย
จริงอยู่ที่สามขวดไง
ไหนวะนี่เนี่ย
ฟ้าเหลืองขาว
เออนี่
หลงหลงขวดเลยทะโล้เลยนะ
นี่สามสูตรนะครับสามสูตร ชิมเลยทายถูกนะ
ว่าว่าน้ำอะไรอ่ะพี่
เออ ว่าน้ำอะไรมั่งต้องทายด้วยนะว่า
ถ้าทายไม่ถูกใช่ไหมพี่
เออยี่ห้ออะไร
แล้วถ้าผมทายถูกอ่ะ
มันมี
ก็ทายถูกทายถูกก็
เดี๋ยวทายถูกจ่าโดนลงโทษ
เอาเดี๋ยวเนี่ย ทายถูกคน
เออ
โอเคไหมตัวเหี้ยเลย คอปเตอร์แดกน้ำด้วย
เออคอปเตอร์แดกน้ำก็ได้
เป็นยังไง
เป็นไงอ่ะพี่ อ๋อ
ยี่สิบรอบแล้วก็แดกน้ำ
อ่าโอเคโอเค
ได้รู้
อ่ะถ้าฝากกันจิบ
มาดิพี่มาจีบกับผมด้วย
เฮียกูเล่นด้วยเหรอ
โอ้
เออต้องเล่นด้วย
สร้างบทลงโทษแล้วไม่ลงไปเล่นคืออะไรอ่ะ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
จิบ จิบให้รู้ว่ามันอะไรรสแล้วก็ ยี่ห้ออะไรด้วยนะเอายี่เอารส รสชาติยี่ห้ออะไรอ่ะ
น้ำเขียวแฟนต้าแล้วก็ แล้วก็อะไรวะเขาเรียกโอ อิชิตันน้ำผึ้งมะนาว
อ่า โดนเปล่าสัตว์เดี๋ยวดูขวดดิ
น้ำเขียวแฟนต้าน้ำโค้กแล้วก็น้ำอิชิตันน้ำผึ้งมะนาวครับ
นี่
อ่ะ
เขียวอิชิตัน
อิชิตันอะไรพี่ อิชิตันอะไรเออ
อ้าวใส่โดนเลย เบียวนี่ขู่เฉย อาจารย์บอลงาน <laughs> แบตแบตกล้องจะหมดแล้วแหละ
น้ำเขียวเป๊ปซี่อ่ะสองอย่าง
สองอย่างใช่ไหม ก็มีชิ
ฮันนี่เลมอน <laughs> โดนแล้วหนึ่ง
โจ้
นี่นะฮันนี่เลมอน
โดนยกแก๊งอ่ะ
ทำให้ดูก่อนเลย
เดี๋ยวทำให้ดู
ของจากคอปเตอร์อะไรของเขาอะ ไม่ต้องพิด
จ่า
แต่เย็นเด็กใกล้ๆนนเดี๋ยวเหวี่ยงมือ
ถอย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 
อารมณ์เหวี่ยงมือใกล้ๆบอกชื่อท่าด้วย
เออ
เป็นมันเป็นท่าคอปเตอร์แดกน้ำ
อ่ะคอปเตอร์แดกน้ำ อันนี้เร็วเหอะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เร็วไป
เก้าสิบสิบเอ็ดเยอะแล้วสอง ได้แล้วเขียนสิบสี่สิบห้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เออไล่สัตว์
ห้าสิบเอ็ดยี่สิบ
เมาเมา เฮ้ย
พี่เลย
กูลองไม่สัตว์
บ้านเอาใหม่ผมว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
อ้วกเลยอ่ะ บอกความรู้สึกให้หมดบอกความรู้สึกเป็นคนไทยแม่นหน่อย โอ้ ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
เดี๋ยวรอดูพี่เดี๋ยวรอดู
โอ้คออ่อนเฉยเลยทหารไม่
มาแรกเพื่อนผมคนนี้
อ่ะครับเอาครับ ด้วย
ดูใครจะใส่
จ่าอ้วกแตกยี่สิบรอบใช่พี่
เออเร็วๆหมุนเลย
เร็วนะนับนะ
หนึ่ง
เร็วสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด
เก้าสอง
แดกน้ำแดกน้ำแดกน้ำแดกเลย
acting acting มันบอกผมว่าจ่า acting โคตรเยอะเลย
ไม่รู้เลยจานเมงถามคนนี้เป็นยังไง
ใช่
อ่ะเร็วดิ
ดูกู
เร็วนะมามันนับให้มึงมึงนับให้มัน
หนึ่ง
เร็วดิ
สอง
สามไปไหน
เออ
เฮ้ยมึงว่าหมุนไง
ไปไหน
หกไอ้ไปเร็วๆดิหมุนเร็วๆดิ
เฮ้ยสิบเองสิบสิบอีกสิบอีกสิบ
หมุนเร็วๆดิไป
เฮ้ยเร็ว น้ำยังไม่แดกเลยเร็วบุญอีก
ต่อจากเมื่อกี้ ล่วงไปแล้วหนึ่งคน อาการเป็นยังไงบ้างครับ
สุดติ่งสุดติ่ง acting ล้วนๆ
อ๋อที่หมุนเมาเมื่อกี้ไม่ใช่ของจริงใช่ไหม
acting acting ครับลองดูได้ทางบ้านลองดูเลย
เออ
อืมตัวเล็กๆสายเนียนเลย
เดี๋ยวดู สายเดี๋ยว ผมเดี๋ยวผมแข็งให้ดูนี่
นี่
เดี๋ยวดูสายแข็ง
เมื่อกี้เขาหมุนยี่สิบรอบเราจะหมุนกี่รอบดีถ้าเราสายแข็ง
ยี่สิบพอครับยี่สิบแต่แต่ว่า
ไม่เอาแล้วบอกสายแข็ง
สายแข็งไงเดี๋ยวดูสายแข็ง
นี่แล้วครับหนึ่งสอ่งสาม
นี เอาแล้วครับ
สี่ ห้า
เด็กเมกาหมุนติ้วเลย
หก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ายี่สิบ
เย็ดเค เด็กเมกาล่วง
เฮ้ยแข็งแข็งแข็ง บอกแล้วผมแข็ง
ผมไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย
เอาทำไมนั่งอ่ะ
ไม่ไหวอะไม่ไหว
เหมือนเหมือนแบบเหมือนแดกเหล้าแล้วเมาค้างอะ
ใช่พี่โหหลุดโลกจัด
จ่าว่าไง
โอ้แย่พี่จะอ้วกอยู่เลย
โอ้เป็นคนคิดเกมมาอ้วกได้ไง เสียเสียเลย เป็นไงอยากไปแกล้งเขาโดนแกล้งเองเหนื่อยชิบหาย
รออะไรขาสั่นอยู่เลย อ่ะแบ่งๆกันกิน
ให้มันเบาๆกินน้ำ
เพิ่งบอกมันบอก
เลยไง
เอาไง
แล้วแล้วมีมีเกมอะไรให้เพื่อนเรา
เดี๋ยว
เกมอะไรเพื่อน
ผมขอคิดก่อนพี่
หักเหลี่ยมหอด
จะให้เขาทำอะไรครับ พูดพูดใส่กล้องครับ
เดี๋ยวแม่งได้เจอน้ำบูดดู
ให้มันให้มันชุ่มคอน้ำลิ้นจี่หน่อย
มาเพื่อนเพื่อนกันก็
มาแล้วเพื่อนรัก
ให้ทำอะไร
ให้มันกระโดดกบเนี่ยพี่ง่าย
กินน้ำอ่ะ
กินน้ำครึ่งขวด
โอเค
ไปกลับนะ
กระโดดกบกินน้
กระโดดกบไปกลับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
จับเลี้ยง จับเลี้ยงจับเลี้ยงแล้วจับเลี้ยงเอาครึ่งขวดเดี๋ยวขวดนึง
เอาที่ขวดขวด
กินไม่หมดนะ ไม่มันสูงได้พี่จับตามันพอ
ำปวดขาปวดขา
จับกบไงโดดกบกบ
ไม่ยอมไม่ยอม
จับกบไง
ใส่หน้ากู
เฮ้ยมาอ้วนแล้ว
ไม่ดมเลย
ครึ่งขวด
ครึ่ง อย่างมันต้องครึ่งอ่ะ
กินกินเกินเกิน
เกินนี่
มึงพ่นทำไม
มึงว่าทำไมกูให้มึงเกิน
เอ้ย
ครึ่งขวดนี่ไม่ครึ่ง เปิดก๊อกเปิดก๊อกวากวากด้วย วากวากด้วยครับ
ก็หมดสภาพเลยเฮีย
วากเลยอ่ะ ล้างคอหน่อย
รสชาติ
สุดยอดสุดยอดไม่มาแล้ว
สุดยอด
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่เอาแล้ว
ล้างคอ
อันนี้จริงๆอันนี้จริง
จะล้างคอ
ๆอันนี้เขาผสมให้มันกินอยู่
โอ้แม่ไม่อยากโดนเลย
อันนี้จริงๆอันนี้จริง
อ้าว
ปากไงล้างปาก
นี่ไม่ครึ่งเลยเนี่ย
โอ้ เฮ้ยผมขอบ้างเลยอีกตาอีกตาไป
ขออันนี้งั้นอันนี้คำหนึ่งพอเลย
โอ้เหม็นเหม็น
อ้าวเลิกนะเลิกนะ
มายกเลยเพื่อน
เออ
ไม่เอาแล้ว โอ้ยด้านมาดำปีเลย เปิดมากินเตะก่อนเลยอ่ะ
กินอะไรครับกินอะไรครับ
ปลา นี่ก็น้ำส้มสายชูไหนอะ โอ้กูก็ว่าแล้วกูจ้องแต่ลิ้นจี่ลิ้นจี่เนี่ย เค็มไม่หาย
ลิ้นจี่เหี้ยมะนาว
อี พี นี้
เป็นไง
เอ็ม ไอ พี เอ้ย วี ไอ พี ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี
เอ็ม วี พี เลย
ให้เลยใช่ไหม
ร้องไหมครับ
ร้องร้องร้อง อี พี นี้
รายการนี้เหมาะกับให้อะไรครับ
หมอให้คุยครับผมหมอมากเลยรายการเนี้ย เขาเชิญใครไปอย่ามานะผมบอกก่อนทรมาน
บ่นเลย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ผู้ผู้เบื้องหลังจ่าเป็นคนคิดเกมนี้ขึ้นมานะครับ
รอบหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับใครชอบใครอะไรก็นี่ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะทำอะไรก็ เดี๋ยวมาคอยดูกัน
โอเค